ก็รู้สึกว่าได้ความรู้เรื่อง CI ค่ะ ก็รู้สึกว่าเป็นพื้นฐานที่ดีทำให้รู้ความหมายแล้วก็เอ่อความสำคัญของ CI มากขึ้น ไม่ว่าจะในการแบบ branding หรือว่าเอ่อเรื่องอื่นๆ มันไม่ได้แค่เป็นแค่เรื่องโลโก้อะไร
ก็ได้รู้เรื่องการใช้เอ่อ trick หาจุดเด่นของ character ของแบรนด์เราการทำโลโก้หรือว่าการใช้โทนสีคู่สีต่างๆ
รู้สึกว่าได้ประโยชน์มากเลยค่ะ ได้แนวคิดเบื้องต้นว่าเออมันควรจะทำยังไง แล้วมันมีความสำคัญยังไงบ้างกับกับแบรนด์ที่เราอยากจะทำ
มีประโยชน์มาก ๆ เลยค่ะ ก็เป็นสิ่งที่ไม่เคยรู้มาก่อน
ก็รู้สึกสนใจค่ะ รู้สึกว่ามันจะเข้า กับที่เราจะไปทำอะไรในอนาคตได้ เยอะเลยค่ะ
เชิญชวนนะครับ ถ้าใครคิดว่ามี product ของตัวเองแล้วนะครับ สนใจที่จะทำตัว CI นะครับ Corporate อะไรพวกนี้ผมแนะนำเพราะว่ามันเหมือนกับว่าปกติที่สามารถที่ไปจ้างคนได้อยู่แล้ว แต่มันอันเนี้ยมันจะดีกว่าตรงที่ว่า เราเอางานตัวเองมาดีไซน์พร้อมกัน แล้วก็มีคนช่วยคิดช่วย develop ให้นะครับ สุดท้ายก็จะออกมาเป็นรูปแบบของของตัวตัว guidebook ของ CI ซึ่งมันเอาไปต่อยอดทำอะไรก็ได้นะครับ